มาถึงกุดหยุดนั่งนี่ว่างเคารพ รับความนอบน้อมเราอาจารย์บัดนี้ท่านตามข้าวลูกนะ ลูกใครจากไหนมาบอกเรื่องราวที่เธอเข้ามาถึงบัดนี้ซึ่งวัดว่า ชื่อไรมาจากไหนลูก มาจากเมืองศรีประชาครับ โอ้เป็นเจ้าชายลูกครับเจ้าชายผมชื่อนุสิทธิ์ เป็นราชโอรสองค์โตของเสด็จพ่อไกรสน โอ้พระราชาไกรสนพระแม่เจ้าสุมนทาและพระแม่เจ้าศรีรัตนาครับ ผมเป็นลูกของพระแม่เจ้าศรีรัตนาเป็นราชินีฝ่ายซ้าย น้องผมชื่อนุศาสตร์เป็นโอรสของเสด็จแม่สุมนทาราชินีฝ่ายขวา ปัญหามันเกิดขัดแย้งกันนิดหน่อยในเรื่องกฎระเบียบการปกครองเสด็จพ่อจึงรับสั่งให้ ผมและน้องออกเดินทางมาเพื่อศึกษาวิชา แล้วกลับไปแสดงให้ประชาชนได้เห็นว่าใครมีวิชาดีประชาชนต้องการใคร โอ้ถูกต้องแล้วล่ะลูก คือว่าเอา ไม่ถึงว่าประชาชนเป็นผู้ชี้ขาด ครับผม แล้วแวะมาที่สำนักวันถุงนารีละลูกคืออยากจะถามท่านอาจารย์ว่าพอจะมีวิชาให้ผมเรียนบ้างไหมครับ โอ้ไม่ผิดแล้วลูกมาถูกต้องไม่ผิดแล้วถูกสุดแล้วมาถูกแล้วลูกมาแล้วอายุ21มาแล้ว เบื่อควาวกูต้องตึงเขาแล้วฮ่าฮ่าฮ่า คุณครูสาวอายุ19นักเรียนบ่าวอายุ21สอนกันไปสอนกันมา อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรในสายลมและแสงแดด ไม่มีอะไรในตอกในกอไผ่นอกจากงูเห่า อะไรก็ล่ะท่านอาจารย์อ๋อพันนั้นแล้วลูกวัดนี้มันมีหลายประเภทคนนั้น นะ เจ้าชายเคยรับประทานผลไม้ไหม พวกงอพวกหลังซาดเคยครับผม รับประทานลูกหลังซาดกับมาลูกงอนี่เลือกพ้นพันธุ์ลูกเลือกผลดีๆครับนี่ก็เหมือนกัน มนุษย์เรานี่เลือกคบคนดีลูกไอ้คนเรือคนร้ายซ่าหราคนขาดทุนอย่าไปยุ่งมัน อ๋อไปกันใหญ่แล้วเว้ย แล้วเราขาดทุนกำพลแล้ว เวทหน้าแล้วกู เดี๋ยวมึงเรือจริงหนังไอ้แหนงมั่งไอ้ดัก ทีนี้มาเรียนที่นี่เรียนศึกษาธรรมะเลย ถวายสำหรับองค์พระราชาเขาเรียกว่าทศพิธราชธรรมทศะนี่แปลว่าสิบลูกนะราชาคือราชาพิธาแปลว่าต่างๆ ธรรมะนี่แปลว่าความดีเขาเรียกเลยว่าความดีต่างๆ10 ประการสำหรับองค์พระราชาเรียนที่นี่เลยลูก คราวนี้ไม่ว่าประเทศหนึ่งประเทศใดหมู่บ้านหนึ่งตำบลใดหากประชาชนทุกคนมีธรรมะมีกฎระเบียบของสังคมรู้จักบังคับจิตใจตนเองให้ไปในทางที่ถูกต้องถูกต้องนะลูกไอ้ความทุกข์มันมีอยู่สองชนิดคือถูกต้องและถูกใจ สังคมนี้อยู่กันถูกต้องให้อยู่กันสบายแต่ถ้าสังคมนี้อยู่กันด้วยความทุกข์ใจมันจะทำให้สังคมเดือดร้อนนั่นแหละลูกเข้าใจไหมโอ้ท่านอาจารย์ได้รับฟังธรรมะเพียงขั้นต้นผมก็รู้สึกสบายใจแล้วครับผมตัดสินใจอยู่ที่นี่แล้วครับท่านอาจารย์ดีแล้วลูกดีแล้ว จะได้มีครูผู้สอนลูก
นี่แล้วพบแล้วลูกถูกต้องแล้ว19กับ21แล้ว
อายุเท่าใดปีนี้ลูก
21นะ21นะ
เท่าใดลูก21
ไอ้
เอาอะไรอ่ะ ก็อะไรอ่ะฮะ
มันดีใช้ละโต๊ะเบอร์ โต๊ะต้องตัว21นั่นนะ
จัดยุ่งจริงยุ่งไอ้บอกนี่ อย่าไปยุ่งลูกก็บอกเลยว่า กิริยาก็บอกเลยว่าสำเนียงมันโซ่ภาษาลูกกิริยานี่มันโซ่สกุล ทีนี้คนจะดีจะสู้เพราะสกุลและภาษา
แม่นแล้วถ้าเป็นกลากก็ต้องใส่สีมาสีมาโลสั้น นั่นขูดแล้วท่า คลุกสีมาแล้วท่าหายขั้น3 วันแม้ถลอกออกมาเป็นที่เสร็จเรียบร้อยสาวเอ้ยแม่สาวหน่อยสิเหตุห้าเหตุการณ์
อ๋อไม่ไหวได้ไอ้เหมือนนู้นก็ เป็นหยานนะนี่ เจ้าชายอย่าไปสนใจมันลูก นะเธอมาทางนี้ก็ดีแล้วต่อไปนี้หลวงพ่อจะแนะนำให้รู้จักครูผู้สอนธรรมะขั้นตอน คนไหนครับ นี่ลูกสุภาพสตรีคนนี้โอ้ท่านอาจารย์ครับผมกำลังจะถามท่านอาจารย์ว่าสุภาพสตรีคนนั้นเธอเป็นใคร เธอชื่อเอื้องทิพย์นะลูกเอื้องทิพย์ เอื้องทิพย์นี่ก็เป็นลูกกำพร้าพ่อกำพร้าแม่ แต่ในทางศาสนาพิธีทางธรรมะนี่เก่งมาก เธอต้องเรียนเอาจากเอื้องทิพย์เสียก่อนถือว่าสะดวกในการสอนเบื้องต้น ครับผม ข้าไปทำความเคารพเจ้าชายลูกไป ค่ะ หม่อมฉัน กราบถวายบังคมเพคะเจ้าชาย หม่อมฉันชื่อเอื้องทิพย์เพคะเป็นเด็กไม่มีหัวนอนปลายเท้าไม่มีพ่อแม่ แต่หม่อมฉันก็จะถวายการศึกษากับเจ้าชายถ้าเจ้าชายไม่ทรงรังเกียจกับเด็กที่กำพร้าพ่อแม่และไม่มีหัวนอนปลายเท้าค่ะ ครับคุณครูโธ่อุ้ยอย่ารับสั่งว่าคุณครูไปคะให้เกียรติจนเกินไปไม่ได้ครับ คือผมจำเป็นต้องเรียกว่าคุณครูนะ คนเราไม่จำเป็นต้องรู้ว่าพ่อแม่เขามาจากไหนเขาเป็นคนดีสักอย่างต้นข้าวเนี่ยครับเมล็ดมันจะตกที่ไหนเมื่อคือเมล็ดข้าว ถึงเราไม่รู้ว่าเมล็ดข้าวต้นนี้จะมาจากกอไหนแต่มันเป็นเมล็ดข้าวที่กำลังให้คนได้หุงหาอาเป็นอาหารทานกินอิ่มครับแหมเอ้ยเจ้าชายพูดเป็นปรัชญาชั้นสูงลูกเราไม่ต้องซื้อบัตรซ่านนี่มาแต่ไหน มาหุงเข้าไปแล้วกินอิ่มลูกใช่ครับท่านอาจารย์
ถูกต้องแล้วครับอันนี้ ท่านอาจารย์ถูกต้องที่สุด
ดังคำปลาข้อหนึ่งได้คำพังเพยว่า
อัตไตอัตโนนาโตใจแล้วปรุงเป็นที่พึ่งของแลน
รวยไร อัตไตอัตโนนาโตก็ว่าส้มโอเปลือกหน้า
แม่นแล้วส้มโอนะเปลือกหมาถ้าต้มเป็ดว่าก็ต้องต้มน้ำลวกแล้วก็ใส่น้ำร้อนลวกแล้วถอนขน เอาไข่ล้นขนแล้วก็ผ่าพุ่งนะ เอาใส่ออกเอาขี้ออกแล้วล้างให้จักน้อยแล้วก็สับเป็นท่อนเป็นท่อนแน่ใส่ในหม้อเด้อแล้วเอาน้ำใส่จากครึ่งหม้อตั้งบนไฟพอเดือดแล้วก็เอาน้ำปลาใส่จักน้อยบีบปักเน่าใส่จักน้อยโอ้ยน้ำปลาเนี่ย
ไอ้ไร
ต้มยำ เป็ดว่านะ
เอา ไอ้ฮะมันยำเป็ดว่าแล้วอยู่กำลัง เคลอแล้วกูแล
เจ้าชายไปคะ
ทำไมเลยครับคุณครู อย่าให้เกียรติถึงก็เรียกคุณครูเลยค่ะ ถ้าหากว่าผมไม่เรียกอย่างนั้นผมคุณครูก็ไม่ใช่ครูผมสิครับ คือในยามเป็นครูเราก็ต้องเป็นครูเป็นศิษย์กันในยามอื่นนั้นเราก็ต้องเรื่องอื่นสิครับใช่แล้วลูกคนเราอยู่กันในทุกตองนะคือเกิดมาแสดงละครกันลูก งั้นขอบใจมากนะจ๊ะลูกศิษย์ที่รักครับคุณครูที่รัก ครูไม่ต้องเกรงอกเกรงใจสอนให้เต็มที่เลยครับคุณครูคุณครูที่รัก ศิษย์ตั้งหน้าตั้งตาเรียนนะศิษย์ที่รักครูจะพยายามสอนลูกศิษย์ที่รักครับคุณครูที่รัก เฮ้ย ใช่จัง อารมณ์เสียไว้ รักกันนักหน้านะก็รักกันจังนะ คำก็รักสองคำก็รักอยากรู้ยิ่งนักเขารักยังไง ฟัง ฟัง ฟังแล้วมันเศร้าใจ เขามาใหม่ ทำไมบอกว่ารักรัก เราอยู่ก่อนรู้สึกจะร้อนตรงในมันเกิดอะไรหรือว่าเรานี่ต้องอกหัก ทำไมกูถูกแย่งรักทุกนัดและถูกแย่งไปไอ้บ้าวนี้ชี้คอแล้วมายิบแผ่นเราแล่งแล้วยังเจออยู่ได้รู้ไหมเดี๋ยวกูแทงชึกชึกรู้ไหมเดี๋ยวกูแทงชึกชึก
อย่าเลยเบาถีนะอย่าบาลับ
ควันตอนดึกมือแต่เตือนโบยิ่งก็ไม่นึกดึกดึก
อย่าเลย
โบยิ่งก็ไม่นึกชึกชึกเดี๋ยวตึงตาทุก
จับจับมาแล้วมาหันคอ จับมาแล้วออกมาหันคอต้มใส่หม้อน้ำ ถอนขนนะถอนขนถอนขนเอาไฟ
คนที่มีอยู่โอ้ย
ผ่าพุงที่ผ่าพุงผ่าพุง
ไอ้ไรล่ะน้ำอ๋อ มันมั่วหมดทั้งวัดนู่นกันแล้ว <laughs> รู้สึกว่าวัดทุ่งนารีเนี่ยสนุกดีนะครับ นะผมเดินทางมา18 วันผมมีความเหงาหงอยครับวันนี้เป็นวันที่ผมสนุกที่สุดเลยครับอ๋อไม่ได้ลูก ไอ้ความสนุกที่มันอยู่บนความทุกข์นั้นไม่ได้มานุกเธอมาเพื่อการศึกษาจะมาเห็นกับสิ่งเหล่านี้นั้นไม่ได้ลูกหลวงพ่อก็รอง อาจารย์ขาใส่ลูก แล้วจะเริ่มต้นศึกษากันเมื่อไหร่ล่ะ คือให้เจ้าชายทรงพักผ่อนเสียก่อนลูกนะนี่คือสิ่งสำคัญ แล้วประการแรกให้เจ้าชายรับศีลรับพรเสียก่อนลูก รับศีลนี่เป็นบันไดขั้นแรกของธรรมะ
ค่ะ
ลูกศิษย์ที่รักว่าไงคุณครูที่รัก ทรงศีลเสียก่อนนะจ๊ะลูกศิษย์ที่รักครับคุณครูที่รัก นิมนต์ท่านอาจารย์ที่รักอุ้ยขอโทษเกลือไหลเท่านี้คุณแหละ
รักจบแล้วหน้าที่อันนั้น รักเกลือแล้วนั่น ไม่มาที่รักวันนี้กันมากูจูไปมุกลุด อะไรก็เนี่ยมึงวะการเรื่องอะไรแล้วกูไม่เรื่องแล้ว รอบเดียว
นิมนต์ท่านอาจารย์ให้ศีลเจ้าชายนะคะ ยับมาลุก ต่อไปนี้หลวงพ่อชายสิ้น เจ้าชายนี้อาราธนาศีลเป็นไหมลูกโทษท่านอาจารย์ ผม อาราธนาศีลไม่เป็นครับผมอายจังเลยครับอ๋ออาราธนาศีลไม่เป็นครับ แล้วโม่แก่ๆกำลังนัว ไอ้พอแก่ๆกำลังอันใครให้ศีลอาราธนาศีลเป็นมั้งไหมอ่ะ ไอ้เถงงั้น ผมเลื่อนๆแล้ว ไอ้นู่นนุ้ยอ่ะ
ผมถ้าว่าตื่นขึ้นตอนไหนมั่งกันยังจำได้น้อยๆไปได้
ก็ไม่เปล่าแล้ว ในข้ามเลยที่สำรา ล่วงพอยซ้อนไหนมั่งเจ้าชายหันหน้าไปนุครับ ว่าตามอาราธนาศีล <coughs>
ผมหวัดดีกับเจ้าชาย
สวัสดีครับ
ผมชื่อ นู่นุยนามสกุลคุยเปลวครับ
อ๋อ พี่นุ้ยคุยเปลว
ครับ
แล้วคนนั้นเป็นอะไรกับพี่นุ้ยหน้าตาคล้ายๆกัน
ไม่ใช่เป็นไรที่นึง การบอกให้เชื่อชื่อ ผมชื่อเหนื่อยนะไม่ใช่เป็นไรครับพี่เรื่องนุ้ยเราคือว่าพอแกพวดแต่แม่ผม
อ๋อ แล้วเป็นอะไรกันล่ะ
เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันแล้ว
อ๋อ พลำพรไงอ้ำไม่เพียน
แล้วคนต่อไปชื่อไงน่ะ คนล่างผมนี่ชื่อเถงนะ ลูกลุงตุ้ยแม่ก็ชื่อป้าทางถึงเมียก็ชื่อเตือก ลูกก็เจ็ดคนเนี่ยตึงตึงตั้งไอ้ต้องไอ้ตักไอ้แจ๊กไอ้ตักไอ้ทุก ตัวท่อเพ่แล้วโม่บะเถงกินถอมดังโม่
แล้วไม่บอกกันว่ากูยัดรถทั่วยัดแหมม เปรตนักหน้าเปรตกับกู แล้วคนหลังนะ
โอ้ยข่อยนี่ลือซื้อว่าปากกำน้อยตัวของข่อยอยู่ขอนแก่นดอกบ่แล่นบ่มีเมียมาข้อเคลียมาย่ามหนาว
ไอ้ไรแหลมอ๋อ ข้าปักเตยขึ้นไปนี่
เอ้าบอกเขาคอยรู้เรื่องนะ
ต่อไปนี้ขอเชิญพี่ชาย อาราธนาศีลให้ผมรับเถอะครับ ขึ้นเลยนะนุ้ย
ว่าตามผมนะครับ
ครับ
ว่าพูดแล้วอาจารย์อ๋อ
เขาขึ้นต้นว่ามายังพันเต
มายังพันเต
นั่นแน่นั่นแน่
เอาถึงอย่าบ้าแล้วนะ กูควรไม่แล้วแหละ เอาไหมเอาไหมเอาไหม มายังพันเต
มายังพันเต
ใช่แล้ว วิ่งสูงวิ่งสูง วิ่งสูงวิ่งสูงหัวเทียนบอดแล้วจูง
หัวเทียนบอดแล้วจูง
รอเพื่อนกุ้งกลางทาง
รอเพื่อนฝูงกลางทางใครมีที่บิดหัวเทียนบ้างใครมีที่บิดหัวเทียนบ้างกรุณาช่วยสปินเตอร์สักทีอ๋อไม่รอยไรแล้ว มันมั่วกันตั้งเพ่แล้วในออกไปนู่นไปไปไปไม่เข้าความในตัวมาอยู่วัดแก้แกร่งเดียวทำไรก็ไม่ถูก
อ๋ออย่าใช้อารมณ์นะ
ยังไงดีนะ อ๋อไม่ได้จริงเลยคุณคน มอโยนะมือไว้นะ จริงเลยหน่วยมือไว้จริงเลยตั้งผ่านหลักแม่ละหอยเก่ง ทำไปทำมาก็ไม่พอในเรื่องทิพย์มันละ มาลงมาเรื่องทิพย์
หลวงพ่อหลวงพ่อ
ใส่อะ
ให้ข่อยนะ
ตอนนี้ทำไมพูดเราเลย
ข้าดุนก็มาคนหนึ่งแล้วไม่รู้มานั่นไหนแล้วนี่ ไอ้ห้ามกูบอกเป็นแหละบัดที่กันตาย <coughs> ขน่อยซื้อบักคำหน่อยนะ น้ำตะขุนทั้งกินทั้งท่าทั้งผ้าไปเลื่อน
น้ำตะขุนมันทั้งกินทั้งท่าทั้งผ้าไปเลื่อนเรียบร้อย
ขน่อยขอทุ่มความสวัสดีเนาะ ย่ำบัดนี้คอยที่มานำลัทนาสินหาเสาไส้แน่
พี่นำได้แล้วโอ้ยบ่ยากดอกไส้เอ้ย <coughs> โอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 การอาราธนาศีลหาก็เริ่มต้นขึ้นมาว่าไม่ยังเอ๋ยไม่ยังพันเต โอ้ยน้องน้องบ่าวผู้บ่าวเอ้ยอย่าละเลยพระพุทธพระธรรมอย่าละเลยพระพุทธพระธรรมจำพวกพี่นะจำได้เด้อน้องจำพี่นะจำไอเด้อน้องขึ้นต้นมายังพันเต ขึ้นต้นละมายังพันเตติสะนะเนนะสห วิสุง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  วิสุงอลกนาทายะ วิสุงอลกนาทายะติสะระเนนะสะปัญจศีลานิยาจามา
จำแล้วบอกก็จำได้แล้วบ่จำแล้วบอกก็จำได้แล้วบ่คอยสิต่อเป็นท่อนที่สองจำแล้วบอกจำแล้วครับเอาท่องลองเบิง มายังพันเตติสรเนนะสห วิสุงวิสุงวิสุงรักนถายะปัญจศีลานิยาจามะโอ้ยแม่นแล้วน้องแม่นแล้วเด้อน้องอีหลีนะแม่นแล้วเด้อน้องเว้าต่อเว้าต่อไปว่าตุติยัมปีมายังพันเตติชาระเนนะคือกันคือเก่าอันนี้คือกันคือเก่าเว้ามาแล้วอีกไปรอบนึงแล้วไปดึงตาติยัมปีโอ้ยลองเบิ่งนะ ตุติยัมปีมายังพันเตตติยัมปีมายังพันเตเหมือนเดิม คือกันคือเก่าคือกันคือเก่าเจ้าบ่าวนี่จำได้แล้วบ่จำได้จำได้แล้วบ่ น้องน้อง ผมจำได้แล้วครับ ผมขอสมนาคุณให้อื่น500 บาทโอ้ยเด้น้องเด้น้องขอบคุณหลายๆเด้น้องมาขอบคุณหลายๆให้หึ้นให้หึ้นอร่อยส่วนสาวหน่อยไปนั่งห้องงานพาสาวหน่อยไปนั่งห้องงานส่วนตาหวานกินเหล้ากินเบียร์ตาหวานมากินเหล้ากินเบียร์โอ้ไม่เดียส่วนคอยขึ้นห้องไม่เดียมันส่วนคอยขึ้นห้องบ่ไหวแล้วน้องมาสองที่300กลับมาวัดน้องย้อย หัวดอกคอยด้วนแล้วเด้อ โอ้ยบ่เอาแล้วอีนางเอ้ยดอด้วนแล้ว มันแสบร้อนๆนี่นะเหี่ยวบอกแล้วแหละ ปันเพื่อโอ้ยขึ้นห้องแล้ว ผมคอยดวนพุดๆไปตะคนเออ นี่ลูกเอื้องทิพย์ ค่ะ
นำเจ้าชายไปพักผ่อนลูกนะ แล้วห้าถีอาบน้ำให้เรียบร้อยบอกสถานที่พักปัดกวาดทำความสะอาดหุงข้าวปลาอาหารให้เจ้าชายส่งเสวยสนะลูก
ค่ะ
แล้วก็อยู่กันให้ดีๆอยู่กันให้มีระเบียบ อย่าให้ประชาชนเขานินทาอย่าให้ลูกกับวัดชาคือปากลูกมันตีเตียนอายเขาลูกนะ
ค่ะ
เชิญเสด็จพี่ เนี่ยโอ้เจ้าชายลูกศิษย์ที่รักครับคุณครูที่รัก
ว่าไงฮะอาจารย์ที่รัก
มึงแล้วเคลออยู่ปะนั่นนะ ส่วนมาอยู่ในวัดนี่นะต่อไปนี้วัดเรานี่มีเกียรติแล้วบอกให้รู้เสีย เจ้าชายผู้ที่มีเกียรติมียศ ได้เข้ามาใส่ได้เข้ามาอยู่วัดเรามีชื่อเสียงมีเกียรติขนาดไหน เพราะฉะนั้นจงรักษากิริยามารยาทนะนี่หลวงพ่อก็รองเพราะพวกเธอไม่ใช่เด็กแล้ว
ครับเข้าใจแล้ว
เหมือนมึงนี่ไอ้เหนื่อยสักคนไอ้บักคำนี่ชาวบ้านมานินทากับชาติฉัน บัดซี่ไม่รู้หน้าไหวไหนไปเสียแล้ว ทำแต่เรื่องงานไม่ทำ
ใช่ใครว่าได้แต่เรา
ซึ่งว่าตามานทำการก็ไม่เชิญกลับไป งานบวชงานศพไปกินก็ไม่ว่าแต่งานแต่งงานนั่น ขึ้นบ้านไม่ก็บอกแขกแหลกแล้วนู้นก็เชิญแขกมึงไปกินก็ใช่
มาเจ้าอ่านลืม
มาหิยุตตะ
เขาอีบอกเราแต่เขาลืมมันถึงเราไปเขารู้ว่าเราอย่างยัง
ไม่ใช่เลยลูก ก็บอกเลยว่าแกงเป็ดแกงห่านานมีเจ้าไม่บอกเราให้รู้สู้ย้วยเชย
ไอ้นั่นปาทิตโบราณ ก็เปลี่ยนนานแล้ว
เปลี่ยนว่าพลื้อเรา
แกงเป็ดแกงห่านานมีเจ้าไม่บอกเราให้รู้ทุรีบไปเห็นเห็นเห็น
ทีนี้ถ้าว่าท่านเจ้าอันท่านทำเชย
ก็อย่าละเลยรีบช่วยแม่ตัวย่อย
ถ้าเจ้าอันหน้าอ่อนก็อย่าร้อนใจช่วยคุมย่อยลูกเท้าเข้าโรงเตา
แล้วตักก็แกงในถาทักเสียวะโอ้ยใส่ในตักทุกสิ่งแล้วนั่งพิงเสานะ
ไอ้นัวลักละเตียน
นั่นแหละ
ช่วยมีดคมอย่างดีที่ข้างเตาเฉือดเอาหมูที่ข้าผ่ากับเรือน ตั้งกินตั้งท่านู้นตั้งป้าไปบ้านละ แล้วไปกินงานก็ไม่ใจมือแล้วอาจารย์มือบัดที่คนแก่ตายใส่อะ งานแต่งงานเขาไว้แล้วคนกำลังหัวไอ้เนื้อขี้ได้โตเขาเอา ใส่เลยเนี่ยถ้าไม่ไปท่วมไปไม่ทันละร้อยเลย นั่งกินพลางถอกไปพลางกินพลางถอกเชื่อดังแปลดออกมากองลุยแล้ว เจ้าเจ้าหยอกผมไม่อยู่หยอกว่าเพื่อว่าขี้ไม่หนูบาทเอา นั่งกินกินร้องเพลงตรงกันแหนมเพลงไรมา เซ็งเซ็งเซ็ง ที่ใส่กางเกงมันต้องเซ็งตอนดึก ผลัดผ้าก้มหน้าลงมามองขี้เต็มขาเต็มน่องโอ้ย ต้องโดดคลองกลางดึก ไปในงานกับข้าวมากมายบางงานแกงควายมีทั้งแกงเผ็ดแกงจืด เนื้อเอ็นที่มันเป็นพังผืดเหมือนสปริงหดยืดเขี่ยตั้งไว้ข้างชาม กินเข้าไปแดกเข้าไปเยอะๆเพราะไม่ได้เจอกับข้าวดีมานาน เช้าเที่ยงปล่อยท้องว่างทั้งวันพอตกเย็นไปกินงานโอ้ยกินกันให้แน่นตึกอ้าวเซ็งเซ็งเซ็งที่ใส่กางเกงมันต้องเซ็งตอนดึก ปลัดผ้าก้มหน้าลงมามองขี้เต็มขาเต็มน่องต้องโดดคลองกลางดึก บางคนในเวลากลางคืนนั่งนั่งยืนยืนเจ็บพุงขึ้นมาพลัน เจ็บพุงขี้ขึ้นมาโดยกระทันนั้นถอดกางเกงไม่ทันต้องขี้ใส่มันมาตอนดึก บางคนไปไม่ใส่รองเท้าพอเสร็จจากกินข้าวลักรองเท้าเจ้างาน บุญไม่ทำกินเหล้าเพื่อนสำราญ บุญไม่ทำกินเหล้าเพื่อนสำราญเมาเสียจนคลานโอ้ยเพื่อนเย็ดวานไม่รู้สึก อร่อยไรมันแล้ว เลิกกันนะ
โอ้ยแต่บ้ามันยังส่วนนะไปหาพ่ออ่อนนะใช่อะรักพ่ออ่อน รักพ่ออ่อนวัดค่ายกินเหล้าขาวไป
บ้ากันหลายช่องตัวนู้น
อะไรที่
<laughs>